คิดอย่างไรที่มาบำรุงบำเรอฝรั่ง ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เล่าให้เราฟังว่าเขาถูกคนไทยด้วยกันถามว่าคิดอย่างไรถึงมาบำรุงบำเรอฝรั่งหน้าตาก็ดีทำไมไม่หาผัวไทย ก็อันนี้นะ คือน้องเขาก็อึ้งไปเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าเขาก็อึ้งไปพี่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะถามแบบนี้เนาะทำให้เราตกใจจริง ๆ แล้วพี่จะบอกให้ฟังนะสำหรับคนที่มองเมียฝรั่งแบบนี้ คุณมองผิดแล้วค่ะ เขาไม่ได้มาบำรุงบำเรอเมียฝรั่ง เขามาแต่งงานกับฝรั่ง เขามามีผัวค่ะคุณเขามามีผัว เหมือนคุณมีผัวไทยนั่นแหละ เหมือนกัน เหมือนที่น้องๆทุกคนแต่งงานกับคนไทย เหมือนกัน เพียงแต่ว่าคนที่เขาแต่งงานด้วยคือฝรั่งเท่านั้นเอง แล้วถ้าไม่ได้แต่งงานจะมาอยู่ด้วยกันเฉยๆอย่างที่นี่มันก็ไม่ได้ไงแล้วการที่มาอยู่ที่นี่เมียฝรั่งถามว่าทำไมถึงเอาผัวฝรั่ง บางคนนะคุณอย่าไปดูถูกเขาว่าเอาพวกเมียฝรั่งนี่เป็นพวกกระจอกงอกง่อยนะไม่ใช่นะ บางคนเขามีความรู้ดี รู้ไหมว่าบางคนเขามาอยู่ที่เนี่ยเขาทำงานดีกว่าสามีเขาซะอีก ตอนแต่งงานมาใหม่ๆ มาเรียนภาษามาศึกษาการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่นี่ ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมทุกอย่างกับบุคคลรอบข้าง การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่การทำงานร่วมกับผู้อื่นทำงานร่วมกับต่างชาติกับฝรั่ง คือเขาใช้ความอดทนทุกอย่าง บางคนคุณรู้ไหม หลังจากที่เขาเรียนภาษาแล้วเขาหางานทำก็เหมือนคนไทยที่มีผัวแล้วหางานทำในประเทศไทย บางคนน่ะเขามีงานที่ดีกว่า แล้วก็เงินเดือนดีกว่าสามีเขาด้วยซ้ำคุณอย่าคิดว่า โอ๊ยที่ฝรั่ง มีผัวฝรั่งแล้วได้บ้านได้รถคือฝรั่งซื้อให้ บางคนก็ซื้อเอง บางคนก็ทำงานเอง บางคนน่ะแต่งงานไปได้สักพักหนึ่งเข้ากันไม่ได้อยู่กันไม่ได้มีปัญหากันอะไรกันพอเขามีวีซ่าที่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้เขาก็หย่าร้างกัน แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วยตัวของตัวเองได้ คุณคิดว่าผู้หญิงไทยเหล่านี้เขาเก่งไหมคะ เขาเก่งนะคะคุณ ต่างชาติต่างภาษาเขามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ต่างขนบธรรมเนียมประเพณีกับผู้ร่วมงานต่างชาติ มาใช้ชีวิตอยู่คนเดียว โดยที่แต่งงานกับฝรั่งแล้วฝรั่งอาจจะมีปัญหากันอะไรกัน เขาก็อยู่คนเดียว ถามว่าเขาเก่งไหม เขาเก่งคุณ แล้วเขาบำรุงบำเรอฝรั่งตรงไหน เขาไม่ได้บำรุงบำเรอเลย กับการที่เขาแต่งงานกับฝรั่งมีนู่นมีนี่ คุณจะไปคิดว่า โอ๊ยเขาต้องบริการฝรั่งใช่ไหม เขาถึงได้ได้ขนาดนี้ เขาไม่ได้บริการหรอกค่ะคุณ บางคนน่ะฝรั่งบางคนน่ะเขามีฐานะจริง ๆ เขาก็รักเมียเขาไง เขาก็ให้เมียเขาไงคุณ มันก็ไม่ผิดอะไร เอ้าผัวไทยถ้าได้ผัวรวยอ่ะ ผัวก็ให้เมียไง ผัวก็ซื้อรถให้เมีย ผัวก็ซื้อบ้านให้เมีย มันก็ไม่ได้แตกต่างจากฝรั่ง ซึ่งฝรั่งถ้าเขามีเขาก็ให้ แต่ฝรั่งบางคนอ่ะเขาไม่ได้มีฐานะขนาดนั้น เพราะค่าใช้จ่ายที่นี่ก็สูง ก็ เมียก็ทำงานเอง บางคนได้เงินเดือนดีกว่าฝรั่ง ฉะนั้นการที่เขามาอยู่ที่นี่เป็น 10 ปี 20 ปี แล้วเขามีนู่นมีนี่ที่ประเทศไทย ถามว่าฝรั่งให้ไหม บางคนไม่ได้ฝรั่งให้เลย เขาทำงานเอง ดูถูกเขาทำไมล่ะคะ ทำไมถึงคิดแบบนี้ ทำไมถึงไปว่าน้องเขาแบบนี้ว่าคิดอย่างไร หน้าตาก็ดี ทำไมถึงมาเป็นมาบำเรอกับพวกฝรั่ง ทำไมถึงคำว่าบำเรอกับพวกฝรั่ง เขาอยู่กับผัวเขาอะคุณ เขาไม่ได้บำเรอ เขาไม่ได้มาทำงานในซ่อง ทำไมถึงพูดแบบนี้ ดูถูกเขาไม่ดีนะคะ หรือว่าคุณก็อยากมี หรือคุณก็อยากทำ มันมีสองอย่างนะ คนที่ว่าเขาเนี่ย คืออยากมีมั่ง แต่ไม่มี หรือหาไม่ได้ บางคนหมั่นไส้เมียฝรั่ง เกลียดเมียฝรั่ง ก็มี แต่เมียฝรั่งบางคนน่ะ เขาก็นะ เวลาไปประเทศไทยเขาก็ทำตัวเวอร์ มันก็มี มันก็ชีวิตของเขาอะคุณ อยู่ประเทศไทยอะ คนไทยที่อยู่ในประเทศไทย บางคนก็ทำตัวเวอร์ก็มี ฉะนั้นบางเรื่องบางอย่างอะ คุณต้องมองข้ามไป คุณจะมองว่า อุ๊ย เมียฝรั่งเป็นแบบนี้ คุณจะไปเหมารวม บางคนเขาดีจะตาย บางคนเขาขยันจะตาย บางคนน่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาก็ทำงาน คุณไปว่าเขาทำไม ว่าเขาทำไมคะ อ้าว น้องๆ ที่เป็นเมียฝรั่ง ใครเคยเจอคำถามแบบนี้มั่ง พี่ยังไม่เคยเจอ แต่น้องคนนี้เขาเล่าให้ฟัง พี่ก็ตกใจ เออ มันก็มีแบบนี้ด้วย ที่ว่ามาถามได้ยังไงว่า คิดยังไงไปบำเรอฝรั่ง บำรุงบำเรอฝรั่ง เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เขามาบำรุงบำเรอทุกอย่างรู้ไหมว่าผู้หญิงไทยที่เนี่ยเวลาเขาออกไปทำงาน ผู้ชายก็ทำงาน ถึงวันหยุด เขาหารหน้าที่กันคุณ ซักผ้าหารหน้าที่กันทำความสะอาดหารหน้าที่กัน เขาหารกันทุกอย่าง แม้กระทั่งบางคนโอเคดีทำงานได้ค่าใช้จ่ายช่วยกันหารอะไรอย่างงี้ แต่บางคนน่ะฝรั่งบางคนเขาก็โอ๊ยเธอทำงานได้เธอก็เก็บไปเธอก็ส่งเสียทางบ้านเธอไปฉันไม่เอาของเธอ อันนี้คือเป็นความดีของฝรั่ง ฉะนั้นคุณจะมาใช้คำว่าบำรุงบำเรอฝรั่งไม่ได้ ฝรั่งก็คือผัวคนหนึ่งเท่านั้นเอง ความรับผิดชอบเขาอาจจะสูงกว่าใคร เราก็ไม่บูลลี่ผู้ชายไทย ผู้ชายไทยดีก็มี ไม่ดีก็มี ฝรั่งดีก็มี ไม่ดีก็มี ฉะนั้นผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนที่เขาอยู่กับฝรั่งไม่ได้แล้วเขาเลิกกันไปแล้วเขาอยู่คนเดียว ก็คือผู้หญิงเก่งนะก็คือผู้หญิงเก่ง เหมือนคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเลิกกับผัว เลี้ยงลูกคนเดียว หาเงินซื้อบ้านซื้อช่องคนเดียว เขาก็เป็นผู้หญิงเก่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าใช้ชีวิตต่างกัน คนหนึ่งอาจจะอยู่เมืองนอก แต่อีกคนหนึ่งที่อยู่ประเทศไทย แต่เขาก็ใช้ชีวิตต่อสู้เหมือนกัน ฉะนั้นไม่มีใครบำรุงบำเรอใคร ไม่ว่ากัน ไม่ว่าผัวไทยหรือผัวฝรั่ง เขาก็คือผัว อย่าใช้คำว่าบำรุงบำเรอนะคะ ทุกคน